สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกตามเคยนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะแค่เลจะพาเพื่อนๆมาทำไอติมกะทิสูตรโบราณกันนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ วัตถุดิบนะคะก็จะมีน้ำตาลทรายค่ะเพื่อนๆ มีแป้งข้าวโพดค่ะ ถ้าใครไม่มีแป้งข้าวโพดสามารถใช้แป้งมันแทนได้นะคะ แล้วก็มีกะทิขวดค่ะ กะทิใช้ทั้งหมด ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีเกลือป่นนะคะ เกลือป่นใส่นิดหน่อยพอนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาละลายแป้งข้าวโพดกันก่อนค่ะใส่ลงไปแค่นี้นะคะเพื่อนๆหลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวจะใส่แป้งข้าวโพดลงไปสองช้อนค่ะนี่นะคะ แป้งข้าวโพดสองช้อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะผสมให้แป้งข้าวโพดละลายก่อนนะคะนี่ค่ะ เมื่อแป้งข้าวโพดละลายดีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเพื่อนๆ ใส่กะทิที่เหลือลงไปในหม้อให้หมดเลยค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายใช้ทั้งหมดแปดช้อนนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นคนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวแค่เลจะใส่นะคะ แป้งข้าวโพดที่เราละลายไว้แล้วด้านนอกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใครจะไม่ทำแบบแค่เลก็ได้นะคะ จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปละลายกับกะทิเลยก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่ต้องใช้ตะกร้อมือนะคะ คนให้แป้งข้าวโพดละลายนะคะ อย่าให้เหลือเป็นเม็ดๆนะคะ เพราะจะทำให้เนื้อ เอ่อ เนื้อไอติมของเราไม่สวยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆ เมื่อน้ำตาลทรายและแป้งข้าวโพดละลายหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟกันค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ นี่นะคะ เมื่อเรานำมาตั้งไฟนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะโรยเกลือป่นลงไปนิดหน่อยนะคะ รสชาติเพื่อนๆลองชิมดูนะคะ ถ้าใครชอบหวานสามารถเติมน้ำตาลเพิ่มได้นะคะ ตั้งไฟอ่อนนะคะ ใช้ตะกร้อมือคนไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เมื่อเราตั้งไฟอ่อนนะคะ คนมาเรื่อยๆจะได้เนื้อนะคะ ข้นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เมื่อได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะยกลงไปพักให้เย็นก่อนค่ะเพื่อนๆ เนื้อแค่นี้ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งพักไว้ให้เย็นเลยนะคะเพื่อนๆ ตั้งพักไว้ให้เย็นสนิทเลยนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ เมื่อเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำใส่กล่องพลาสติกนะคะ และนำไปแช่ตู้เย็นค่ะ ปิดฝาให้สนิทนะคะเพื่อนๆ แค่เลจะแช่รอบแรกนะคะ แช่ไว้ทั้งหมด สาม ชั่วโมงค่ะเพื่อนๆ แช่รอบแรกทั้งหมด สาม ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวครบ สาม ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะนำเขามาปั่นกันค่ะ นี่นะคะ เมื่อครบ สาม ชั่วโมงแล้วนะคะ เราจะได้เนื้อไอติมแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ยังไม่แข็งมากนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเนื้อไอติมนะคะเพื่อนๆ นำมาปั่นนะคะ การที่เรานำมาปั่นนะคะ จะทำให้ได้เนื้อไอติมที่เนียนค่ะ แล้วก็ฟูสวยด้วยนะคะ เมื่อเราปั่นเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็มาเทใส่กล่องเดิมนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ แช่ช่องฟิตนะคะ แช่ไว้ข้ามคืนเลยค่ะ แค่เลทำเสร็จตอนประมาณ ห้าโมงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะแช่ข้ามคืนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันค่ะ และนี่ก็เช้าแล้วนะคะเพื่อนๆ สองโมงเช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อไอติมของเรากันนะคะ นี่ค่ะ เนื้อสวยเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้ไอติมกะทินะคะ ทำเอาไว้กินเอง ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ